กันที่นี่สี่คืนห้าวันนะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศรอบๆว่าธรรมชาติงดงามขนาดนไหนที่นี่คะ่ะสุดยอดเลยกับการพักผ่อน <is it S 1> <อ>ที่นี่ <C utt les> นะคะ เดี๋ยวเราก็มาขึ้นรถไฟนะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์กจุดสำคัญที่นี่เลยนะคะก็จะเป็นรถไฟสมัยโบราณนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างก็จะมีเมืองในหุบเขานะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เราก็จะซื้อตั๋วไปกลับนะคะอันนี้ค่ไปเราจะลงไปข้างล่างนะคะว่าบรรยากาศด้านล่างหรือว่าเป็นเมืองในหุบเขามีมีอะไรให้เราชมบ้างเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูชมบรรยากาศรอบๆแต่ถ้าบางคนชอบเดินชมบรรยากาศก็เดินลงไปนะคะแต่มาที่นี่เราต้องลองขี่รถไฟนะคะ เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะจะมีบ้านอยู่ริมแม่น้ำนะคะแล้วก็เป็นทะเลเป็นภูเขาแบบวิวแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้มีแดดแต่ก็ไม่หนาวมากนะคะอากาศประมาณ15องศาค่ะวันนี้ ก็ ah. จะเดินเที่ยวรอบๆเมืองในหกเขานี้นะคะของลินตันแอลลินมันนะคะวันนี้ค่ะ ยืนรอรถไฟนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึงนะคะ เอาแล้วเราก็จะขึ้นรถไฟรอบนี้กันค่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศช่วงขึ้นรถไฟกลับขึ้นไปข้างบนโรงแรมนะคะทริปนี้นะคะเหมาะกับผู้คนที่อยู่ในวัยเกษียณจริงๆนะคะเพราะว่า บรรยากาศสวยมากๆและที่สำคัญเหมาะกับการพักผ่อนฮอลิเดย์มากๆเลยรถไฟนี้ก็จะช่วยนะคะสำหรับคนที่มีอายุมากเดินไม่ไหวนะคะขึ้นลงเขายากก็เราก็จะมานั่งรถไฟนี่ละค่ะสะดวกสบายมากเลยค่ะทริปนี้ค่ะ ข้างบนแล้วค่ะ oh <my> เดี๋ยวเรามายืนดูเนะาะขบวนต่อไปก็จะขึ้นตามมาค่ะ That That we can live better day. That we can live better day. That can live better from from anger